น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ไฟเรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของคุณครูอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ มาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะครับ คุณครูหลีมหรือคุณครูสุริยะ สุริยันยงในรายวิชา สุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ก็เป็นไงบ้างครับนักเรียนได้หยุดอยู่บ้านนะครับ สำหรับการจัดการเรียนการสอนในยุคออนไลน์เนี่ยก็ดู อาจจะยุ่งยากนะครับ แต่นักเรียนเนี่ยก็มีเวลานะครับในการเรียนทั้งวัน ยิ่งตอนนี้เนี่ย ในจังหวัดสงขลาก็ยังเป็นจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยสูงนะครับ ซึ่งจัดอยู่เป็นอันดับสองของประเทศนะครับ ซึ่ง ในตอนนี้เนี่ยได้มีไวรัส สายพันธุ์ใหม่ที่มันกลายพันธุ์ชื่อว่า โอไมครอนนะครับ ซึ่งมีความอันตรายมากกว่าเดิม ทำไมครูถึงต้องพูดเรื่องนี้นะครับ ก็คือมันเนี่ยจะเชื่อมโยงกับวิชา สุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ก็กลับมาสู่เนื้อหานะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูก็จะ ทักทายนะครับ หรือปฐมนิเทศนักเรียนนะครับ ซึ่ง วิชาสุขศึกษาและพละศึกษาเนี่ยก็คือเขานำมารวมกันนะครับ แต่ที่จริงเนี่ยมันจะแยกเป็นสองวิชานะครับ วิชาสุขศึกษาส่วนหนึ่ง แล้วก็วิชาพละศึกษาส่วนหนึ่งนะครับ สำหรับ วิชาสุขศึกษาเนี่ยก็เป็นวิชาที่สร้างการเรียนรู้นะครับ ด้านสุขภาพ พัฒนาทักษะชีวิต ก็จะส่งผลเกื้อหนุนนะครับ ต่อสุขภาพของผู้เรียนนะครับ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยที่เราจะเรียนกันนะครับ ก็จะมีเรื่องระบบต่างๆของร่างกาย เช่นระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ ระบบย่อยอาหาร ระบบการทำงานของหัวใจนะครับ เป็นต้น ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนักเรียนก็จำเป็นต้องรู้นะครับ ต่อมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องการรับประทานอาหารนะครับ รับประทานอาหาร หลักห้าหมู่นะครับ มีเรื่อง เพศศึกษานะครับเกี่ยวกับครอบครัวนะครับแล้วก็สุขภาวะ ทางเพศเนี่ยก็จะจัดอยู่ใน วิชาสุขศึกษานะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่อง สารเสพติดนะครับเป็นต้น ก็นักเรียนเนี่ยจะได้รับทราบนะครับส่วนวิชาพละศึกษาเนี่ยก็จะเป็นวิชาที่ เกี่ยวกับ การบริหารร่างกายนะครับเกี่ยวกับการทำกิจกรรมเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกายนะครับเช่นกิจกรรมกีฬานะครับฟุตบอลนะครับตะกร้อแม้แต่การวิ่งนะครับ เป็นกิจกรรมประเภทกรีฑานะครับแล้วก็ วิชาพละเนี่ยก็จะมีในส่วนของกิจกรรมนันทนาการนะครับก็คือเป็นกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับมีการร้องเพลงแล้วก็ เล่นเกมนะครับตามไปด้วย ก็สำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูก็ มีคลิปมาฝากนักเรียนนะครับเป็นการทักทายในคาบแรกนะครับนอกจากนักเรียนเนี่ยจะได้ พบเจอคุณครูในวิชาวิทยาศาสตร์แล้วสำหรับวันนี้เนี่ยก็เจอกันในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ก็เดี๋ยวจะไปรับชมคลิปของครูนะครับชื่อว่า ชีวิตวิถีใหม่คนไทยปลอดภัยโควิด สิบเก้า ไปรับชมคลิปวิดีโอของครูได้เลยครับ
ไม่มีวิกฤตครั้งไหนที่ส่งผลกระทบต่อคนไทยเหมือนวิกฤตโควิด สิบเก้า และถึงแม้ว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต แต่วิกฤตครั้งนี้ก็ทำให้เราได้เห็นถึงความสามัคคีของคนไทยที่ร่วมกันต่อสู้เพื่อให้ทุกคนปลอดภัย มาร่วมกันเอาชนะโรคโควิด สิบเก้า ด้วยการปฏิบัติตามชีวิตวิถีใหม่ไปด้วยกัน เริ่มที่การสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ออกจากบ้าน พกแอลกอฮอล์เจลไว้ล้างมือระหว่างวัน ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล โดยเฉพาะเมื่อออกจากห้องน้ำหรือสัมผัสสิ่งของที่ใช้ร่วมกับผู้อื่น แยกภาชนะและของใช้ส่วนตัวไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น ควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกและแยกสำรับอาหารไม่ทานร่วมกัน หลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสใบหน้า เวลาไอหรือจามควรใช้ข้อพับแขนปิดบริเวณปากและจมูก รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเดินทางไปยังสถานที่หรือร้านค้าต่างๆ ให้ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ หรือลงทะเบียนในสมุดลงทะเบียนเพื่อลงทะเบียนข้อมูล ให้ความร่วมมือในการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย วางแผนทำกิจกรรมล่วงหน้า เพื่อใช้เวลาอยู่นอกบ้านให้น้อยที่สุด เว้นระยะห่างในการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างน้อย หนึ่ง เมตร และหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัด เมื่อกลับถึงบ้านให้รีบอาบน้ำเพื่อทำความสะอาดร่างกาย หากรู้สึกว่ามีอาการไอ เจ็บคอ หรือมีไข้สูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา ให้หยุดเรียนหรือหยุดงาน หากมีอาการไม่ดีขึ้นให้ไปพบแพทย์ ทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วให้ถูกต้อง ด้วยการถอด พับ มัด ทิ้งลงถังขยะที่มีฝาปิด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค มันทำความสะอาดบ้านให้สะอาดอยู่เสมอ ด้วยน้ำละลายผงซักฟอก หรือน้ำยาฆ่าเชื้อ ทั้งหมดนี้คือชีวิตวิถีใหม่ New Normal ที่พวกเราทุกคนทำได้ และเราจะทำต่อไปเพื่อความปลอดภัยของคนไทยทุกคน ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง
เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากได้รับชมคลิปวิดีโอนะครับที่คุณครูสรรหามาให้นะครับซึ่งเป็น คลิปแรกนะครับก็คือเป็นวิธี การดูแลตัวเองนะครับจากโรคโควิด สิบเก้า โดยมีชื่อคลิปว่าชีวิตวิถีใหม่คนไทยปลอดภัยโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งพวกเราเนี่ยจะร่วมกันเอาชนะโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือสวมใส่หน้ากากอนามัย สองก็คือ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยทุกที่ ล้างมือระหว่างวันนะครับหรืออาจจะล้างมือด้วยน้ำสบู่โดยเฉพาะเวลาออกจากห้องน้ำหรือ สัมผัสสิ่งของร่วมกับผู้อื่นนะครับเช่น ลูกบิดประตูนะครับเป็นต้น ต่อมาก็คือแยกภาชนะ ของใช้ส่วนตัวเนี่ย แล้วก็หลีกเลี่ยงการ ใช้มือสัมผัสเวลาไอหรือจามนะครับก็รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงโดยการหมั่นออกกำลังกายนะครับอาจจะวิ่งนะครับ หรือเล่นกีฬาต่างๆนะครับก็ได้นะครับ เออเท่านี้เนี่ยนักเรียนก็ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยคุณครูก็ไม่มี เนื้อหานะครับแบบฝึกหัดนะครับก็เป็นคลิปที่ ทักทายนะครับปฐมนิเทศกันนะครับพบเจอกับนักเรียนในคาบแรกของวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ก็ขอ ติดตามงานนะครับวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยเพราะว่ายังมีนักเรียนเนี่ยค้างงานคุณครูอยู่หลายคนนะครับสำหรับคนที่ส่งแล้วเนี่ยก็ขอชื่นชมนะครับแต่ คนที่ยังไม่ส่งก็ขอรีบส่งโดยด่วนนะครับเพราะว่าเราเรียนกันมาแปดครั้งแล้วนะครับในวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งบางคนเนี่ย ก็ส่งเต็มนะครับแต่บางคนเนี่ยก็ขาดหายไปหลายชิ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ย เนื้อหาวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับมีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ใน คลิปวิดีโอหน้านะครับ เดี๋ยวจะไปรับชมกันนะครับว่าครั้งหน้าเนี่ยคุณครูจะนำเนื้อหาอะไรมาสอนนักเรียนนะครับ วันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ